อืม อืม กัดแล้วนะนะ ไม้เดียวเลยครับร่องนี้ นี่ เนียนเนียนกริบกริบ วิ่งออกมากัดจึ๊บจึ๊บสองทีนะ ไซส์สวยอยู่นะครับ น่าจะประมาณ สัก สามขีดได้ กัดเป็นกบยางทีโม่นะครับ โอเค ตึ๊บ
Oh my god!
ไซส์สวยอยู่ครับ น่าจะสักสามสี่ขีด ตัวแต้มแรกของเรานะครับ นี่ เข้าไปเต็มๆนะครับผม กบยางทีโม่ สามจุดแปด เซนครับแต้มแรกนะครับ ตึงตึงใส ใสตึงๆเลยครับนะไซส์ใหญ่ครับ ตันโลแน่นอนครับตัวนี้ หาจนเจอครับนะนะ เมื่อกี้ อือหือ ไซส์กดๆเลยครับ เมื่อกี้ทำหลุดไปตัวหนึ่งครับ อุตส่าห์ขึ้นเรือแล้วเอาใส่ถังนะครับแล้วมันกระโดดออกไป ปิดไม่ทัน ตัวก่อนหน้านะครับหลุดไปเลยอ่ะ ตัวนี้แรงดีครับ เดี๋ยวให้เขา หมดแรงสักพักหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวมันขึ้นมาแล้วมัน ดีดอีกเห็นไหมฮะ อืม เอาเลยครับเต็มที่เลยครับพี่ ดิ้นเต็มที่ครับ ขึ้นไปเลยกัน รอกจะตกน้ำนะครับ โอเค คันยาวนิดหนึ่งวันนี้คันสิบเวทสิบยี่สิบของคอสโมนะครับ แล้วก็รอกชิมันไม่ใช่ชิมันไดว่าอัลฟา นะครับผมปีสองพันยี่สิบเอ็ด สาย พี อี สอง เจ เอ็น โฟร์ นะครับ แล้วก็ เหยื่อที่ใช้เป็นทีโม่นะครับผม สามจุดแปด เซน ตัวนี้ไซส์ขึ้นมา นิดหนึ่งไซส์สวยขึ้นมาเยอะเลย เมื่อกี้ทำหลุดไปนะครับ ทีโม่เต็มปากเต็มคำ เห็นไหมครับ นี่ ตัวเดิมนะครับผม ไซส์ใหญ่ขึ้นมา น่าจะ เจ็ดแปด ขีดได้นะดันโลแน่นอนครับตัวนี้ น้ำมันลงนะครับผมก็หาเลาะตี ก็มันจะอยู่แถวร่มๆครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนะก็ตียัดตรงตรงเอ่อพวกด้านข้าง อืม หยอดลงไปเรียบร้อยไม้เดียวเลยครับนะนะติด <laughs> ติดตาไผ่อีกแล้ว
No.
กัดทุบเบาๆเลยครับ เนี่ยข้อดีของการมีเรือคายักนะ หรือว่าเรือที่เราสามารถเข้ามาตรงจุดลึกๆที่ไม่มีใคร เขาตีมันก็จะกัดง่ายนะครับถ้ามันตีโดนจุดที่มันอยู่นะครับ พวกตอไผ่แสดงว่าน้ำมันท่วมตอไผ่หมดเลยครับ เดี๋ยวเราหาทางไปแป๊บหนึ่ง ไม่น่าจะ หลุดมาได้เพราะ ถ้ามาต้องมาทั้ง กอไผ่ ตรงนี้เลย หักมาเลย อืม โอ้โห อ้าว นี่ครับผม เอามาทั้งกอแบบนี้เลย โอเคครับ ไม่น่าจะหลุดมันทะลุไปหนึ่งตะขอนะนะครับพันแค่นี้เอง เรียบร้อยหนึ่งแต้ม กบยางทีโม่นะครับผมตัวนี้ตัวสีขาว ครับ โหด กันโหดเลยครับ อืมวิ่งย้อน อู้ อู้หลุด มันวิ่งย้อนมานะครับนะฮะ ผมอุตส่าห์ก็
No.
โอ้อะไรครับเนี่ย มันวิ่งย้อนมาผมกอไวมากแล้วอะแต่มันไม่ทันนะครับ ไม่ทันรอบของมัน มันมาถึงข้างหน้ามันสะบัดหลุดไปเลยนะครับ อืม มันดงปลาช่อนชัดๆครับ
Good.
เพิ่งหลุดไปเมื่อกี้มาครับแก้มือ แก้มือครับตัวนี้ มันเป็นแหนครับแต่แหนมันเป็น มันก็จะตายแล้วครับนะครับ ตีไปวิ่งมาเป็นคลื่นเลยครับ โอ้โห แต้มที่สี่ของเรานะครับผม ทีโม่ตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมเลย ตรงนี้นะครับ น่าจะตีได้มันมีต้นไม้ข้างบนกิ่งไม้เดี๋ยวลองตีดูครับ ได้แต่ไม่ถึงฝั่งนะ ใบไม้มันเยอะ ตามกัน กันไม่โดนนะมั้ง อืม อืมตามมากัด กัดจนได้วัดโหดเลยครับตัวนี้ เห็นนะครับผมมันตามมา เห็นไหมครับการคาดเดาหมายนะครับ ก็คือนี่มันเป็นร่องแบบนี้เลยนะครับ ไม้เดียวนะครับ สวยๆเลยทีแรกกัดไม่โดนแล้วมันพลาดตรงนี้นะครับ ทีนี้มันน่าจะหาเหยื่อผม หัน
Oh my god!
ผมเห็นมันว่ายวนๆก็เลยปล่อยเหยื่อลงมาแล้วเคาะๆมันก็กัด รถคันแล้วก็วัดลอยเลยนะ ระยะมันไม่ไกลนะเพราะว่าคันนี้มันเป็นคันเวทสิบยี่สิบ ก็วัดเต็มๆไปเลยนะครับผมกบยางทีโม่ อืม หมายไหนครับนะฮะ มันน่าจะมาออ ตรงนี้กัด ไปประมาณ สามตัวได้แล้วนะ เนี่ยไซส์ ประมาณนี้ทั้งนั้นเลยอ่ะไซส์ เต็มเต็มครับผม อืม กัด ประมาณห้าทีได้ครับกว่าจะโดน <laughs> โอ้ไซส์สวยด้วยนะแต่ทำไมมันกัดไม่แม่นนะ โอ้ไซส์สวยครับนะนะ แต่โอ้โหกว่ากัดจะกัดโดนนะ อ่า อือหือกว่าจะกัดโดนไซส์สวยเลยแต่ อืม แต่เหมือนจะผอมไปนิดนะครับ ไม่รู้ว่าโดน spark เข้าไปหรือเปล่านะ
No.
อีกหน่อยจะกลายเป็นดาบแล้วนะครับ ผมเพราะว่าเหยื่อตัวนี้มันลอยน้ำนะครับนะนะเราสามารถเล่น action เคาะได้นะเวลามันกัดไม่โดนอย่างเงี้ย เรา เวลามันเคาะเคาะเคาะมันกัดไม่โดนเราก็ยังเห็นเหยื่อที่มันยังลอยน้ำอยู่นะครับ ตัวเดิมทีโม่นะ เต็มเต็มครับ เต็มปากเต็มคำตัวนี้ มันจะเร็วๆนิดนึงนะมันเกือบจะเป็นปลาผอมแล้วล่ะแต่มันก็ยังพอได้อยู่นะครับ อืมนะครับผม กัดตุ๊บตับตุ๊บตับ <laughs> ส่ง สักสามวิแล้วก็วัด ลง คาปากแบบนี้ทุกตัวนะครับสังเกตนะฮะ ถ้าไม่คาปากก็ เข้าหนึ่งตะขอบ้างนะครับถ้ามันตัวเล็กหน่อย บางตัวมันก็กัดระแวงบางตัวมันก็ไม่ระแวงนะครับ ก็แล้วแต่แต่ละตัวจังหวะกัดด้วยนะครับผม แดดทะแยงตานะครับ โอเคครับนะนะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็จัดไปหลายแต้มมากนะครับวันนี้หมานมาก กับปลาช่อนนะครับ ได้เป็น ผลงานของกบยางหมดเลยนะครับ นี่ผมก็ขอเก็บของกลับบ้านก่อนนะครับผม บรรยากาศตอนเย็นนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ Enjoy ครับผม